เอาแล้วครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะวันนี้ก็จะมา แนะนำเทคนิคการเล่นตัวเอมิวเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับแต่ผมอาจจะลงคลิปช้านิดนึงเพราะอาจจะต้องมีธุระแล้วก็ต้องตัดต่อเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคต่างๆนะครับโดยความสามารถของมันนะคือการยิงฉมวกไปในที่ต่างๆได้โดย มันจะเป็นรูปสีขาวเนี่ยครับรูปสีขาวคือยิงไปได้แต่ว่ามันจะไม่ปีนนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปสีส้มขึ้นเนี่ยมันจะปีนได้อ่ะเดี๋ยวลองจะไปยิงให้ดูนี่เป็นไงแบบโหดจัดเลยเล่นมันจัดเลยนะครับตัวนี้ถ้าลองไปเล่นอ่ะมันมาก นี่คือการปีนนะครับ skill ที่2คือการปีน แต่ถามว่ามันปีนแล้วมันได้ประโยชน์ไหมมันก็ไม่ใช่ได้ประโยชน์นะครับมันก็คือแบบอ่ะบางช็อตเนี่ยเห็นไหมว่ามันต้องแบบ คือถึงปีนไปมันก็แบบคือมันติดอ่ะมันก็จะปีนเพื่ออะไรอ่ะแต่ถ้าเราจะปีนจริงมันก็ปีนได้นะครับแต่อาจจะต้องให้แบบพับไม้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไปปีนได้เทคนิคต่อไปของด่านนี้นะครับด่านที่โกโคตรๆสำหรับตัวนี้นะครับคือเทคนิคตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวเอาใหม่ ตรงนี้นะครับสมมุติฮันไล่ตามหลังเรามาปุ๊บเราดึง นี่เราออกจากบริเวณนี้ได้เลยนะครับแบบ ฮันต้องไปเดินอ้อมครับฮันขึ้นมาไม่ได้อะต้องไปเดินอ้อมเอาอะเนี่ย คือมันไกลมากๆเลยนะครับดูเหมือนไม่ไกลแต่มันฉีกได้นานมากเลยครับเป็นหมวกเป็นตัวจูนะครับส่วน perk ที่ผมก็แนะนำก็36ก็กำลังดีนะเพราะว่ามันเป็นตัวจู มีเทคนิคการจูกันแล้วก็36กำลังดีครับ อันนี้ก็สมมุติหลอกฮัน แดดออกแดดออกอันนี้ก็คืออีกเทคนิคนึงการแดดออกแดดออก <laughs> ตัวนี้ก็โกงใช้ได้นะครับแต่ว่ามันอย่าลืมนะว่ามีฉมวกแค่2อัน3อันแต่อาจจะโดนลด มีข่าวลือวงในไอเดนบอกว่าอาจจะโดนลดได้ ส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราจะเล่นจริงๆถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ต้อง call ทีมนะครับ call ทีมแบบเอาเพื่อนเราจะมาเล่นตรงนี้นะครับฝากพับไม้หน่อยแล้วเพื่อนก็ฉีกออกให้เนี่ยอย่างเงี้ยพอพับไม้ ปุ๊บเนี่ย hunter มันต้องเสียเวลาพังไม้มากๆเลยนะครับกับการ กับกระโดดข้ามมาเนี่ยฮันจะเสียเวลาพังไม้นะครับ เราก็ฉีกเลยครับจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่เราต้องฉีกนะครับฉีกไปไกลๆนะให้ฮันมันไล่เราไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปข้ามไปอีกช็อตหนึ่งเลยนะครับ อีกช็อตหนึ่งที่มันเป็นมุมดีๆในการปีนก็คือตรงนี้นี่แหละครับมันสามารถปีนได้นะอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ครับมันปีนขึ้นจากข้างบนมาข้างล่างได้เลยนะครับกับการปีนนะ เราจะ reverse ออกแล้วก็ dash ออกอย่างเงี้ยมันไกลมากๆเลยนะครับแล้วฮันน่ะถ้าเขาไม่กระโดดออกตรงนี้เขาก็ต้องเสียเวลาเดินลงบันไดนะมันเป็นช็อตที่ดีมากๆแต่ก็ต้องระวังการติดด้วยอย่างเช่นเมื่อกี้อ่ะติด แต่เราก็ดึงไปเลยถ้ามันสีส้มๆนะครับเราดึงได้เลย reverse ออกเงี้ยครับ แต่ต้องระวังด้วยนะครับว่ามันอาจจะติดบางอย่างเราก็ต้องมุมดีๆไม่งั้นมันจะแบบมันแย่เกินไปในการดึงแล้วมันจะเสียหนึ่งอันมันฟรีๆมันเกินไปครับ ของมันก็มีน้อยอยู่แล้วครับถ้าเราทำให้มันเสียของเนี่ยมันก็ไม่ดีเลย ยกเว้นจังหวะชุลมุนจริงๆนะมันก็อาจจะ ต้องเสี่ยงอะ แต่ผมก็แนะนำให้ทำอย่างนี้อาจจะดีกว่านะคะแบบ แบบวัดไปเลยครับ วัดแบบมีหลักการ ช็อตอีกช็อตหนึ่งนะครับ เป็นช็อตตรงหน้าต่างนะครับ สังเกตบริเวณกลางหน้าต่างนะครับ เราจะดูมันดีๆ กลางหน้าต่างตรงนั้นแหละครับ ถ้าเรายิงไปอ่ะมันจะแบบ dash ออกจากหน้าต่างได้เลยครับมันเป็นช็อตที่โกงมากๆ ถ้าฮันอยู่ใกล้เราอย่างเงี้ย เรา dash ออก คือฮันต้องไปเดินอ้อมครับ เพราะว่าถ้ากระโดดข้ามหน้าต่างมันเสียเวลาเกินไปนะครับ มันนานเกินไป ยิ่งเรามีปิดหน้าต่างอย่างเงี้ย ฮันมีปิดหน้าต่างเราวนไม่ได้ เราก็ไปเล่นที่ใหม่ ซึ่งเหมือนกับว่าปิดหน้าต่างเขามันไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะเราไม่ได้ตัววนอยู่แล้วนะครับ เราเป็นตัวที่ฉีก แต่ต้องระวังการดึงไม่ถึงนะครับ ดึงไม่ถึงมันก็จะแย่หน่อย อาจจะมีช็อตนี้บ้างเนี่ย ประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกช็อตหนึ่งให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับ ดึงขึ้นดึงลง หรืออาจจะเป็นช็อตนี้ก็ได้นะครับ ในแบบโหมด อันนี้ผมฝึกในโหมดฝึกซ้อมเดี่ยวนะครับ ในด่านสวนสนุก ซึ่งเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมครับว่าผมทำยังไง มันสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เลย มันโหดจริงๆนะครับตัวนี้ เนี่ยสมมุติเนี่ยเราขึ้นไปอีกได้อีกรอบนึงอ่ะ คือวนได้เรื่อยๆเลยนะครับสมมุติเราจะไปทางนู้น แต่ต้องระวังติดด้วยนะครับ มันติดง่ายมากเลยตัวเนี้ย แบบมันเสียของง่ายอ่ะเอาจริงๆ แต่ถ้าดึงโดนมันก็จะโหดมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันสามารถใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ในโหมดต่างๆ แต่ผมยังไม่รู้ว่าในแข่งหรือใน rank เนี่ยใช้ได้หรือยังนะ แต่อาจจะยังไม่ได้ โอเค ช็อตนี้ก็ค่อยๆฝึกปีนไปนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นในโหมดปกติก็ฝึกปีนไปเรื่อยๆ เวลาเจอฮันก็อย่าโลก นี้ก็ดึงแล้วก็ reverse dash นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการ reverse dash นะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ต้องฝึกยังไง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูช็อตนี้ก่อนนะครับ เราสามารถปีนขึ้นตรงนี้ได้เลยนะ สมมติดึงฟึบเนี่ยเห็นไหมฮันต้องเสียเวลาเดินตามเรานะครับ แล้วก็เราก็ปีนออกอย่างเงี้ย แต่เราต้องเสีย2อันนะครับ อย่าลืมมันต้องเสีย2อัน ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้คือการ reverse dash นะครับ ให้ฮันตามหลังเรามาปุ๊บ แล้วก็ดึง อันนี้เราสามารถดึงขึ้นบนนี้ได้นะเดี๋ยวมันจะทำให้เพื่อนๆดูนี่ โหดไหมล่ะ โหดไหม แล้วเราก็ดึงตรงนี้อีกรอบนึง ชึบ นี่เห็นไหม มันไกลมากๆเลยทุกคน จากตรงไหนอะแบบจากแบบสไลเดอร์มาตรงนี้ได้ คือแบบถ้าฮันต้องแบบสไลเดอร์ตามลงมาหรือลงบันไดอย่างเงี้ยเหรอ ถึงจะแบบตามเราทันนะ คือแบบมันโกงเกินไปแล้วอะ ยุคนี้ฮันอยู่ยากนะครับทุกคน ฮันอยู่ยากมากๆ แล้วเราจะมีหลักการยังไงในการจับมันล่ะ ตัวเนี้ยถ้าเราเป็นฮันอะเราก็ต้องกะจังหวะดีๆในการตีนะครับ ตัวนี้มันแพ้การกะจังหวะดีๆนะอันนี้ก็ฝึก reverse dash ไป ฮันตามหลังเรามาปุ๊บเราก็ reverse dash ออก ฮันก็จะเสียจังหวะนะครับ บางทีเขาอาจจะหลงด้วยซ้ำนะครับ บางครั้งแบบเอ้า ดึงไปทางนั้นแสดงว่าปีนไปแล้วเหรอ เขาก็เดินตามแล้วเขาก็หลงนะครับ ยิ่งมีตัวนี้หลายๆคนในแมตช์เนี่ย <laughs> หลงมากเลยแบบหาไม่เจอ เอ้ยใครอะ ตัวใครตัวไหนเป็นไหน <laughs> หายากจริงๆแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็ dash ไปเรื่อยๆนะครับ dash ไปเรื่อยๆ dash ไปเรื่อยๆ เหมือนเมอร์เซนนะครับ แต่ตัวนี้อ่อนกว่าเมอร์เซน เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวแข็ง มันถ้าเมอร์เซนมันยังอยู่ได้นานครับ อยู่ได้นานกว่าประมาณ 30 วิ ถ้าเราตี2รอบ แต่ตัวนี้ตีปุ๊บล้มปั๊บ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกกระโดดไป เสียงอะไรอ่ะ เนี่ยนะครับ ดูทุกคน ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราปีนขึ้นมาได้แล้วเนี่ย เราสามารถนั่งรถไฟไปต่อได้เลยนะคะ ยิ่งมีเพื่อนนะคอทีม4กันนะ เซตรถไฟให้เซตรถไฟให้เราไป station 4เนี่ยแบบอย่างโกงอ่ะ โกงเกินไปอ่ะ ช็อตนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะคะ เราดึงออกแล้วก็ dash ออกไปได้เลย เห็นไหมครับ ทุกคนมันไกลจริงๆ ไกลแบบอภิมหาโคตรไกลเดี๋ยวผมลองหามุมดีๆในการปีนขึ้นไปก่อนนะ มันติดง่ายนะครับตัวนี้ยิ่งด่านที่มันมีแบบ อะไรแบบกั้นเยอะๆอย่างเช่นที่ไม่ใช่ด่านกว้างๆนะครับ อาจจะเป็นด่านอะไรก็ได้อะด่านสุสานด่านโบสถ์อะไรเงี้ยมีที่ติดเยอะ ไม่ค่อยมีทางโล่งๆมันก็แดดยากหน่อย แต่ถ้าเป็นของจริงๆนะครับอ่ะตรงนี้ dash ออกฮันต้องเสียเวลาครับ ต้องเสียเวลาสไลเดอร์ลงมาอย่างเงี้ย <laughs> ยิ่งมีแบบ princess ซับ warp ให้อย่างเงี้ย คือแบบฉีกไปได้ไกลมากๆเลยนะ ฉีกเข้าจุดจุกเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกช็อตนึง
ก็ตรงนี้มันก็จะมี bug หนึ่งนะครับที่ผมเห็นชาวต่างชาติเขาเริ่มทำกันนะ ก็เวลาสมมุติเราจุกมาอย่างเงี้ยครับ ฉีกไปตรงนี้นะ แต่มันมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ได้นะครับ ก็คือเราสามารถดึงเข้าไปในห้อง V ได้นะครับ แต่ว่าต้องพยายามหลายๆรอบนะ กว่าจะทำได้นี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ นี่แบบนี้มันได้แล้วเห็นไหมครับ ผมเห็นชาวต่างชาติเขาทำก็อยากเอามาฝากเพื่อนๆให้ลองทำดูเนี่ย คือมันเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราโดนไล่อยู่เนี่ย แล้วเราฉีกได้ฮันต้องเดินอ้อมนะครับฮันต้องเดินอ้อมมา แล้วเรานะสามารถมีเวลาสามารถฉีกขึ้นชั้น2เพื่อเข้าจุดจุกได้ครับ สมมุติ เราโดนนั่งเก้าอี้ท้ายเรือเนี่ย ออกยากแล้วเราก็มาทางนี้เลยครับ เสี่ยงดึงไปเลย สมมุติดึงได้นะมันโกงจริงครับ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนผมต้องลองแบบนานมากเลยอะกว่าจะได้อะ <laughs> มันยากมากเลยอะเขาต้องค่อยๆแบบฝึกมุมดีๆครับ คือถ้าไม่ได้นี่คือเสียของเลยนะ แล้วก็ฮันตีเราได้ด้วย เราต้องกะมุมดีๆครับประมาณนี้แป๊บนึงนะครับ คือมันยากจริงๆอะคือกว่าผมจะทำได้ ยากมากๆ ค่อยๆฝึกไว้นะครับ ดูนะ ชึบ นี่ ยังไม่ได้ เอาใหม่ คือมันต้องเสี่ยงดวงนะครับ ถ้าได้ก็คือเข้าห้องวีได้ นี่โอเค เข้าได้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะ เวลาสมมุติ เราอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติอยู่ตรงนี้นะ สมมติเราอยู่ตรงนี้ อ่ะ เข้าได้ปุ๊บ ฮันทำยังไง สมมุติฮัน blink มา ฮัน blink ตามเราได้ สมมุตินะครับ สมมุติ เราก็ดึงอย่างนี้แหละครับ ไม่ใช่แค่ฮัน blink นะครับ สมมุติว่าเพื่อนโดนนั่งอยู่แล้วฮันลงมาเนี่ย เราก็สามารถดึงตัวเองขึ้นไปได้นะครับ มันโกงจริงๆตัวนี้ แต่ว่า มันมีอยู่แค่3อันนะครับ ก็ใช้ประหยัดประหยัดกันหน่อย แล้วก็กะ timing ดีๆนะครับ ต้องกะเวลาดีๆนะครับ ว่า ต้องใช้เวลาประมาณไหน โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องปรับ007 ตอนนี้มีผู้ติดตามครบ 5 คนแล้วนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีสาระมากมาย โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ